กราบสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มาพบกับช่องสาวลาวบ่าวกำแพงอีกแล้วค่ะ มื้อนี้เห็นบ่ หนูสิมาผัด อันนี้เป็นหมูป่าเด้อค่ะ ผัดเผ็ดหมูป่า ซื้อหมูป่ามาโลหนึ่งพี่น้อง แต่ว่าหนูสิบ่ใส่น้ำมันเนาะ หนูรู้สึกว่าน้ำมันตรงหมูป่านี่มันหลายอยู่แล้ว ก็เลยสิเอาน้ำมันจากตรงนี้ดีกว่า คันเราใส่น้ำมันเพิ่มลงไปนี่หนู หนูย้านว่าน้ำมันมันสิหลาย เดี๋ยวสิกินมันสิเลี่ยน ก็ประมาณนี้ละค่ะ เห็นบ่ น้ำมันมันก็สิออกมาแล้ว เดี๋ยวหนูก็สิใส่พริกแกงลงไปเลย ใส่น้ำเปล่าลงไปค่ะ มันฉุนเด้พี่น้อง ผัดแฮงบ่ได้ เดี๋ยวเรามาปรุงกันเลยค่ะ อันนี้แป้งนัว หนูรู้สึกว่าพริกแกงใต้นี่ มันสิแซ่บกว่าพริกแกงเผ็ดเฮาธรรมดาเด้ เพราะว่าเฮาใส่หน่อยหนึ่งก็เผ็ดๆเด้อันนี้ คันพริกแกงเผ็ดของเฮาธรรมดานี่หนูว่ามันบ่ค่อยเผ็ด คันพริกแกงใต้นี่มันรู้สึกว่าเข้าถึงรสชาติแซ่บค่ะ ซอสหอยนางรมนะคะ ซอสฝาเขียว รสดีค่ะ น้ำตาล พี่น้อง เฮาชิมได้รสชาติที่เฮาต้องการแล้วเนาะ แซ่บแล้ว เผ็ดมาก ใส่ใบมะกรูดลงไปค่ะ พริก พริกแดงชี้ฟ้านะ กระชาย แล้วก็พริก พริกไทย หอมมากๆ พร้อมเสิร์ฟกันเลยค่ะ จบผ่านไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง สำหรับผัดเผ็ดหมูป่านะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงส่ำนี้แหละค่ะ ข้าวสวยฮ้อนๆ พร้อมแล้วค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ